สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าสาว งวดที่แล้วถูก85ตรงๆงวดนี้ฝันแล้วพี่น้องฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ตัวแดงจึงคืงอยู่พี่น้อง เอาเงินมาให้แถมเลขพร้อมตัวแดงจึงคืงเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะคนใดตัวใดไปเลยค่ะบ้านๆพี่น้องเอ้ยตื่นมาลุกหนึ่งเขาเป่าไฟพี่น้อง บ้านแมงดาหนึ่งเขา ใส่ฟืนอะไรคะลูก ฮะไม่ฟองหม้อข้าวค่ะ น้องอันดาหิวข้าวพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากะ น้องอันดาหิวข้าวนึ่งข้าว มันจะจ้าลูก แม่ถ่ายคลิปลูกกะห้องจ้าพุ่น ก็นึ่งข้าวเป่าไฟบรรยากาศเช้าๆก็เป็นประมาณนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะพี่น้อง บรรยากาศ นึ่งข้าวนะพี่น้องเต็มหัว ไปล้างหน้าไปลูกไป คือมืดพี่น้องว่า
บ่มี เขาอัดมาแล้ว
สิอันสัมผัสนะสาวพี่น้องมืดค่ะอะไรมันมืด
เพื่อนได้
มันบ่เห็นหนา
มันบ่แจ้ง
บ่แจ้งนะมืด โอ้คือมืดแท้มืดบ่เห็นหน้าฮอดพี่น้องบ่เห็นฮอดหน้านี่กัน คือมืดแท้ พี่น้องใหญ่ซ้ำบ่ใหญ่พี่น้อง มันบ่เห็นหง มันบ่ชัดนะพี่น้อง ว่าจะมาสัมภาษณ์นะสาวพี่น้องว่านะสาวเพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องยิ่งข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วพี่น้อง จะฝันจะได้นะสาวเราให้ฟังดู
พันน่ะคนหันตายเอาเงินมาให้หัน
เอาก้อนเมฆก่อนให้ก้อนเมฆ
ใบ52ใบ ได้จะถึง
พี่เอาออก
อยู่
วันนี้เจ้าตีไปเลขตัวใดพัน
บ่จัก
แดงอย่างขึงตีไปเลขตัวเดียวเลย5005ตอนนั้นเลยเฮา
บ่จัก
สำหรับเฮานะ อันไพ่เอาให้
ก้อนเมฆ
คนตาย
เฮ้ย
คนที่ตายไปแล้วเอาเงินมาให้
ผู้ตาย
เอาก้อนเมฆก่อนเอาก้อนเมฆ
เจ้า
เอาให้ละบาดเองละชงคืน50ใบหนึ่งแล้วเขาบ่เอา
อ๋อเขาเจ้าให้2ใบแล้วเจ้าส่งคืนใบหนึ่ง
บ่เอาหมดแล้วเขาละชงให้อีกบ่เอาขอบ่เอาโลดเอาโลด
ไม่แต่ไม่ได้
อันได้ที่คืนอยู่เงินตัวเลขก็ดี
ตัวเลขก็ได้ยังคืนอยู่
แดงแต่ว่าเห็นมาตัวเลขเอ็มบ่จุ มันบ่จัก เคยพันอยู่ชื่อกันเขาชื่อกะทึกมื้อน่ะก็ดี
คือมื้อน่ะก็ได้ยินข่าวว่าถึกเลขลาวเนาะ
ทึกเล็กเล่ามื้อน่ะ
ถึกอยู่บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กับคนตาย
ถึกเลขลาว
สุภาพสุภาพ
ถึกเลขลาวบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยสิถ่ายยากเด้อพี่น้องเล็กน้อยมันหลายวนเวียนอยู่นี่ ทำที่เฮาขาเฮาไปตีนะ
แล้วก็คนตายค่ะผู้ชายเห็นพี่อ้ายเองบอก
เพิ่นเอามาเพิ่นบอกแล้วมันก็ออกอะลีมันบ่
ก็
เจ้าก็ถึก
กระทึกเลยบักอะบันป่านี่ดิ
อันวางได้เลขวันนั้นวันศุกร์เลยเนาะ
มันชุกนี่
ที่เป็นวันศุกร์เพิ่นถึก เลขลาวพี่น้อง
ตึกเล็กช่องโต
บ่แน่นี่มันอาจสิมาไทยก็ได้พี่น้องเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องนี่
ตัวนี้มันยังบ่ออกเลย
ยังบ่ทันออกนี่ระหว่าง5005เจ้ามักตัวใดสาว 0550จะมักตัวหลาย
เงินใบ50 2ใบ ถือกับหน้ากับหลัง
กับหน้ากับหลังเนาะเอาสำคัญเนาะ
เอาสำคัญ
น้ำหนักสำคัญเลย เด้อพี่น้องน้ำหนักเพิ่นว่าฝันเห็นคนตาย
คนตาย
บ่แน่ได้เลขมันก็เลขน้อยๆเนาะเลขบ่หลายหาง
เอาเขาก็เอาเงินมาให้2ใบ
เงินมาคนเดียว
เอามื้อนั้นหันออกอันพี่อ้ายบอก
เออ
แล้วก็ทึก
ฝันอีกเทื่อฝันนั่นเทื่อนั้นน่ะฝันแล้วมันออกแล้วไปซื้อเลขแล้วออก
หักใบ
อันนี้มาฝันอีก
อันนี้ฮะ ใบที่พันบ่แม่นได้ใบแดงๆนี่เพิ่นใบแดง
เออเห็นแดงจังคืงอยู่เลยทั้งตัวเลขทั้งว่ายังไงแดงทั้งเงิน แดงทั้งอันตัวเลข
ตัวเลขก็อยู่ในเงินฮะ
เออ
ได้จะคืนอยู่ก็เลขเจ็ดเต้าของบ่จือ
หาบ่จือ
บ่จือ จือตั้งแต่อัน
แบ่ง50นะ
แบ่ง50อันศูนย์มีศูนย์มีเจ็ดมีเพียงนะอยู่ในหันฮะมีสี่แล้วก็จังมีเพียงแหน่เองก็สิว่าคนมันบ่ค่อยจำบ่ได้นะ
เฮาก็ลืมนำเนาะ
มันหลงๆลืมๆ
ลืมเฒ่าแล้วธรรมดาแหละ
เออเลยก็ดี
ไม่ได้คิดพ่อแล้วก็ซื้อเลขเออจือแต่เงินเอ้าพี่น้องเอ้า ของน้าสาวเด้อพี่น้องเด้อ ของน้าสาวน้าสาวเพิ่นฝันเห็นคนที่ตายแล้วมาบอกเลขพี่น้อง มาบอกแล้ว เอาเงินมาให้เพิ่นว่า เอาเงินมาให้สองแบ่งเพิ่นว่าแบ่งละ52ใบเพิ่นแดงจึงคืงอยู่พี่น้องก็บ่แน่เด้พี่น้องอาจจะเป็นเลขโชคเป็นลาภก็ได้ น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัดพี่น้อง ว่าบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งน้าสาวแม่น้องดาเพิ่นก็บ่รู้ แต่ว่าแม่น้องดาว่าเพิ่นฝันแม่นพี่น้องงวดก่อนเพิ่นก็ฝันเลขก็ออกพี่น้อง เพิ่นให้งวดเลขไทยเพิ่นก็ถือ85ตรงๆพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มา50พี่น้อง5005เลขบ่หลายแม่น้องดาคิดว่า มันเป็นเลขที่น่าสนใจพี่น้อง
เป็นเลขหน้าของเขา
เพราะว่าเพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นว่า อันวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือเลขลาวพี่น้องถืออยู่บาทหนึงพี่น้องบ่ได้ถือหลายดอกถือบาทหนึง มันสิหนาดำๆเด้อพี่น้องมันสิมืดๆเพราะว่า มันถ่ายอยู่ใต้ทุนบ้านนะพี่น้องมันก็เลยมืด
เคยซื้อลายน้ำหมูจะเถื่อ
ๆซื้อก็5บาทบ่ฮอด5บาทพี่น้องบาท2บาทบ่ซื้อหลายดอกพี่น้อง ซื้อพอได้รุ่น
คนอื่น
ซื้อพอได้รุ่น
เอาเลยไป
ซื้อพอได้รุ่น
ค่อยปรุงเด้อของเขาเด้อ
ฟันยำได้ออกยำนั่นพี่น้องก็บ่รุ่นกันพี่น้องวันที่2พฤษภานี่พี่น้อง ว่ามันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง
แล้ว
ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะนะสาวว่าเลขสิออกตัวใด
เจ้าก็สิออกหน้า
ไปได้สุขภาพเดี๋ยวนี้
พี่แกะให้เอาไหน
โอ้ยจะเป็นวินเป็นเวียน
พี่เอาไปแล้ว
เป็นเวียน เจ้าว่าอย่ากินหลายกาแฟนะกินให้มันน้อย
เห็นได้ก็จะนอน
ๆมันนั่นเขากินหลายมันก็บ่มีประโยชน์
เป็นพืชแบบก็จะไปนอนอยากน้ำเขา
อันนี้เพิ่นเป็นน้องสาวแม่เนาะแม่ของแม่น้องดาแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นเป็นโรคมีโรคประจำตัวเพิ่นเป็นโรคไทรอยด์เนาะ ไทรอยด์เป็นพิษไหมพี่น้อง เพิ่นกระจอยดำพี่น้องเอ้ย
เป็นข้อพอ
ผัวก็วิ่งพี่น้องเอ้ยผัวก็ตาย
อันนี้เรียกแล้วโอ้โห
ลูก ผัวก็ตายมีลูกสาวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เลี้ยงหลานเพิ่นว่าก็มีรายได้อีหยังแม่งดาก็เลยเอามาฝัน ว่าพี่น้องเพิ่นฝันแม่น
เจ้าก็ไปลานเลี้ยง ไปแม่เลี้ยงไป
เพราะว่า FC ก็มีแต่คนใจดีมีน้ำใจพี่น้องว่าถือ5 บาท10 บาทเพิ่นก็ให้โลดพี่น้องเอ้ย แม่น้องดาก็จะเป็นสะพานบุญให้น้าสาวพี่น้องเพราะว่าน้าสาวเพิ่นก็บ่มี
ถือกันนะว่า
เพิ่นก็บ่มีรายได้อีหยังพี่น้องเอ้ย แถมโรคมีโรคประจำตัวอีกพี่น้องไทรอยด์เป็นพิษก็รักษาบ่ เรียกหยังรักษาบ่หายขาดเนาะสาวเนาะ
ผู้ใดจะกินยา
บ่ได้แต่กินยาไปบรรเทาซื่อพี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำยา
แม่แกะ
ได้แกะให้น้องหน่อยค่ะ
นี่ก็ยานี่โต
ก็แกะไม่ได้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเลขของน้าสาวของแม่น้องณดา งวดก่อนเพิ่นฝันเลขไทยพี่น้องออก85ตรงๆพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝัน ว่าคนที่ตายแล้วเอาเงินมาให้2แบงค์พี่น้องเป็นแบงค์50 2ใบตัวแดงจึงคืงพี่น้องเพิ่นจำบ่ได้ว่าเป็นเลขหยังเพิ่นว่าแต่จำได้แต่เป็น50พี่น้องเพิ่นว่าเป็นแบงค์50พี่น้องแมงดาก็เลย ตัดให้พี่น้องเป็น5005พี่น้องเลขน้อยๆบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ยังไม่ได้แปะ
ยังมาเกิดขึ้นได้พี่น้องเลขก็ได้ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสมัครมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องณดาค่ะ เลขบ่หลายหางพี่น้องแม่น้องดาว่ามันน่าสนใจพี่น้องมักกะจัดพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่น้องดาขออวยพรให้ FC
จะอร่อยอันเนาะ
มีโชคมีลาภกับ FC นะคะ ให้แต่เสียงเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยหลายเฮ็ดจังไดถ่ายคลิปไปก็ เว้ายากพี่น้องไอ้บอกให้หยุดก็คือบ่หยุดพี่น้องแม่น้องดาก็ถ่ายตาม ธรรมชาติพี่น้องอย่าว่ากันเด้อว่าเด็กน้อยวนจังซั่นจังซี่พี่น้องคือเด็กน้อยมันหลายค่ะกะลีบานแม่น้องดานะ
เสร็จแล้วพี่หน่อยละ